SLJ เก้าศูนย์ศูนย์ หรือที่ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Iron Monster มันเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในการก่อสร้างสะพาน โดยเฉพาะโครงการสะพานข้ามแม่น้ำหรือหุบเขาที่มีความยากลำบากในการเข้าถึง โดยเครื่องนี้ครับ มันถูกสร้างขึ้นมาจากบริษัทปักกิ่งวาลจอย Machinery Company ในประเทศจีน และกลายเป็นที่รู้จักในระดับโลก ด้วยความสามารถอันโดดเด่นในการก่อสร้างสะพาน แบบที่สร้างเป็นส่วนสั้นๆ และเอามาต่อกันไปเรื่อยๆ คล้ายกับการสร้างสะพานยกระดับบ้านเรานั่นแหละครับ ซึ่งมันสามารถช่วยลดเวลาและต้นทุนในการก่อสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยตัวเครื่องจักรจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง เมตร มีความสูงอยู่ที่ เก้า เมตร และมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ตัน โดยเครื่องยนต์จะเป็นระบบไฮดรอลิกที่มีล้อเลื่อนถึง หกสิบสี่ ล้อ ช่วยกระจายแรงเพื่อรองรับน้ำหนักสิ่งของที่ต้องยก ซึ่งสามารถรับได้สูงสุดถึง เก้าร้อย ตันเลยทีเดียวนะครับ โดยในหนึ่งช่วงสะพานจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็แล้วเสร็จนะครับ ซึ่งกระบวนการการทำงานจะเริ่มจากการที่เครื่อง SLJ เก้าศูนย์ศูนย์ จะยื่นแขนออกไปด้านหน้าและมีเสาไฮดรอลิกที่ค้ำเอาไว้ที่ปลายระยะที่จะวางแผ่นปูน จากนั้นล้อยางก็จะทำการเลื่อนตามไป เพื่อลำเลียงแผ่นปูนไปไว้ในจุดที่กำหนดเอาไว้ จากนั้นเครื่องจักรก็จะเลื่อนตัวเองไปข้างหน้า เพื่อทำแบบขั้นตอนที่ผ่านมาเรื่อยๆนั่นเองครับ